สวัสดีนะครับเช้าวันที่ หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบแปดน้องครับแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามตลาดนัดโคกระบือตำบลคำเตยอำเภอเทเจริญจังหวัดยโสธรครับ แม่ลูกร้อยห้าสิบร้อยหกสิบ ถ่ายร้อยหกสิบ เพียงหน้าผากแอดมินนะ สูง สูงประมาณหาผากแอดมินนะครับ เป็นต่อราคากันอยู่นะครับ เพิ่นกำลังต่อราคากันอยู่นะครับ อยากไลฟ์ไปไหนนะครับ เปิดไปไลฟ์ไปไหนเนี่ย
บ่ขายให้เพิ่นแล้วสองหมื่นห้าร้อย
แม่ โอ้ สองหมื่นห้าร้อยขายแล้วล่อล่อทรงอยู่
เออรอรถเพิ่นสิเขาทา
<laughs> ล่อรถยังไงเพิ่นขายกันแล้วนะครับสองหมื่นห้าร้อยใช่ไหมครับโอ้ แม่ลูกลูกผูนะครับ ครับ เศร้าห้าร้อย คุณนะครับ เออครับ ปลาเพิ่นจะไปเลี้ยงนะโน้น้ำนมดีเลยลูกตัวใหญ่เลยน้ำนมยังแบบ แน่นเลย ถ่ายนะ ถ่ายสูงร้อยหกสิบปุ่นแล้วเนาะ ร้อยห้าสิบห้าบวกร้อยหกสิบปุ่นแล้วเนาะถ่าย นะครับ สองหมื่นห้าร้อยครับ ไปย่างเหล่นลงไปทางนี้ก็ได้ มีป่ะ ทางนี้พอค่าหลายเถอะนะ เอาท้ายสนามก็ยังโล่งอยู่นะครับ ท้ายสนามโล่งๆนะครับมื้อนี้นะครับ สภาพก็ยังโล่งๆอยู่นะ ในห่าง ครับสื่อ ครับ ร้อยสี่สิบห้าบวกนะครับ ครับ ร้อยสี่ ใหญ่ๆอ้วนๆ ครับ
ยังให้กูถืออยู่ เอาใบไปให้เราเซ็นน้ำ ถือใบไปให้เขาเซ็นน้ำว่าฉัน ถือใบไปให้เขาเซ็นน้ำอยู่
เป็น อ้วนๆใหญ่ๆ ได้กันหลายปานใดนั่น ขายหลายปานใดครับ
ขายหมื่นกว่าบาท
หมื่นหมื่นเท่าไหร่นะครับ
หมื่นหกสิบสองร้อย
หมื่นหกหมื่นหกพันสองร้อยอย่างครับ ร้อยใส่นั่นนะ ใหญ่คักนะครับ โอ้ นะครับ มื้อนี้ ขายดีนะครับนะครับนะครับ ได้ถอดได้ถอดเนี่ย ครับ หมื่นหกนะครับใส่รุ่นนั่นนะครับ แต่ว่าอ้วนนะครับมือของหันนะครับใส่นั่นนะครับร้อยห้าร้อยสี่สิบห้าบวกร้อยห้าสิบนะครับ เลี้ยงหน่อยๆเบิ่งนะ ร้อยสามสิบนะครับหนุ่มหน่อย แปดเจ็ด มองขายแปดพันเจ็ด <laughs> ครับ ครับ เจ็ด ครับ ครับ สิได้กันบ่สิได้กันบ่นะครับ ในห่างเพิ่นว่าไต่หมื่นซั่น นะครับสาวหน่อยสูงร้อยสามสิบนะครับ นะครับเพิ่นเปิดมาหมื่นพัน
คนนี้แม่ลูกบ่อ้าย
เอา แปดแปดแปดสิบห้า แปดพันห้า อ่ะ เอ่อ เวียดนามนะครับ ในห้างเวียดนามนะครับ ทีมงานเวียดนามซื้องัวหลายนะครับมื้อนี้นะครับ ถ้านี่ในห้างเพิ่นในห้าง บ่รู้ว่าเพิ่นทีมใดนะครับ แปดสิบห้านะสูงร้อยยี่สิบห้าบวกนะครับเกือบร้อยสามนะครับหนุ่มน้อยนะครับ ครับ แปดพันห้า สาวน้อยพันใดกันนะครับสาวน้อย สาวน้อยเปิดมาหลักหมื่นนะครับหมื่นพันนะครับ หมื่นพันนะครับ สูงร้อยสามสิบบวกนะครับ สาวน้อยลอยเลี้ยงร้อยสามสิบบวกนะครับ หมื่นพัน อืม ร้อยนี่แปดพัน ครับ แปดพันสองร้อยนะครับนะครับได้กันครับแปดพันสองร้อยนะครับนะครับรุ่นนี้นะครับ อืมนะครับ ครับ ซื้อกันรอด นะครับ ใส่รอดหมื่นขายดีนะครับมื้อนี้นะครับ เอาตัวนั้นมีคนมาให้เจ็ดพัน เจ็ดพันห้าสำหรับตัวนั้น งัวสาว อืม สาวหน่อยนะครับ ทุกมื้อนี้ นะครับ เมื่อยไปพูนทางเวียดนามกำลังหาซื้ออยู่นะครับ หาซื้องัวอยู่นะครับ สาวน้อยสาวน้อย ใส่ร้อยสามสิบมันนะครับ สาวน้อยงามๆแดงๆงามๆนะครับ จักตัว
ไม่กันที่ให้กันให้ซ้ำมานั่นล่ะ โอ้ได้ท่าเลย ซื้อกันสามพันหนึ่งก็เห็น
<laughs>
หัวขายห้วยข่อยค่ะ ขายกันสามพันหนึ่งมาขายข่อยสี่พัน
อืม อืม ใส่ ใส่สิบสี่ อ่า อืม ครับ ช่วงนี้ นายทุนเขาหลายนะครับ
ตำหนิจะหมื่นค่ะนี่
สาวน้อยเปิดมาหมื่นสิบห้าร้อยนะครับรุ่นนี้นะครับ
ขายแต่ว่า ขาดอยากขายนะใช่
อ่ะนะครับ เก้าพันสันเนาะ ได้ปะบ่ได้กัน นะครับบ่ได้กันวะ ได้กันวะนะครับ
โอ้ยพ่อ
แปดพันแปดร้อย สาวหน่อย สาวหน่อยสูงร้อย <laughs> ครับ ขาดทุนนะขาด ขาดหลายนะครับ ไปหมุน ครับ หมุนสันว่าขายหมุนครับ แปดพันแปด ครับแปดพันแปด ครับ นะครับใส่หมื่นนะครับ ใส่หมื่นพันนะครับ ใส่หมื่นใส่หมื่นพันนะครับ นะครับงัวใส่หมื่นพันได้ขายแปดพันแปดนะครับขายเดือนขายเป็น ในทุนในทุนใหญ่นะครับซื้อนะครับบ่แม่นบ่แม่นราคาเกษตรกรซื้อนะครับบ่แม่นราคานี่นะครับเพิ่นซื้อดูเพิ่นซื้อบ่อยเพิ่นซื้อดูนะครับ เพิ่นจังซื้อได้นะนะครับเพิ่นซื้อหลายซื้อบ่อยนะครับจังซื้อได้นะครับ ครับ เดี๋ยวพี่พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรเขาเข้ามาดูว่าเอ้า เห็นคนอื่นซื้อได้แปดเก้าพันครับฉันมาซื้อคือได้ ราคาหลักหมื่นนะครับมันคนละราคากันนะครับ <laughs> เพิ่นซื้อเพิ่นซื้อเพิ่นขายกันเป็นประจำนะครับ ครับเราเพิ่นซื้อดูพร้อมนะครับ โดนๆสี่ปีห้าปีเข้าตลาดเที่ยนึงก็นะครับราคาหมื่นนะ <laughs> นะครับประมาณนั้นนะครับ ครับ ท้ายสนามกับพ่อเดินได้อยู่นะครับพ่อเดินได้อยู่นะครับ ทุนมาหมื่นสองแล้วสนามดูนี่นะครับ ครับ